บัดนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานเป็นกรรมฐานแล้ว ต่อไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจรวบรวมกำลังจิตของท่านให้เป็นสมาธิ ในอันดับแรก สิ่งที่ท่านทั้งหลายจะลืมไม่ได้ นั่นก็คือรวบรวมกำลังใจไว้ ในอิทธิบาททั้งสี่ประการ คือฉันทะพอใจในความดี ตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ สองวิริยะหักห้ามความชั่วอย่าให้เกิดขึ้นกับจิต สามสนใจในพระธรรมปฏิปทาที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไว้เพื่อละกิเลส สี่ พิจารณาตามกระทำพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ด้วยอำนาจของปัญญาที่เรียกกันว่าวิมังสา ฉะนั้นคำครหานินทาใดๆจะได้ไม่มีแก่พวกท่าน เราตั้งใจละกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร อันดับแรกรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ พยายามตัดโลภะความโลภ ตัดโทสะความโกรธ ตัดโมหะความหลง โดยพิจารณาให้ตรงตามจุดของความเป็นจริง ว่าคนที่เกิดมานี่ไม่ว่าชายหรือหญิง เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความแปรปรวนไปในท่ามกลาง มีการสลายตัวไปในที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของตนเอง จงอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่น จงอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายถ้าเป็นเราจริงมันก็ทรงสภาพอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย แต่ถ้าว่าร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่ทรงสภาพ ในที่สุดมันก็เข้าถึงขั้นสลายตัว เมื่อเราจะต้องตายทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกมันก็ไม่ตามเราไป แม้แต่ร่างกายที่เรารักที่สุดมันก็ไม่ตามเราไป มันคงจมอยู่ในพื้นปฐพีเป็นปกติ อย่างนี้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้คิดไว้เสมอ อย่าเผลอไปในด้านของความโลภ อย่าเผลอไปในด้านของความทะเยอทะยาน อย่าเผลอให้จิตใจมีความโกรธความพยาบาท อย่าเผลอให้ความรู้สึกนึกคิดว่านั่นเป็นเราเป็นของเรา อารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการ ฉะนั้นขอทุกท่าน จงรักษากำลังใจอย่างนี้ไว้เป็นปกติ แล้วก็ถ้าว่าใจของท่านกระสับกระส่าย จงรักษาอานาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกให้ทรงตัวยังไม่ต้องคิดอะไรทั้งหมด กำหนดจิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้น หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นรู้อยู่ ถ้าทำอย่างนี้อารมณ์จิตของท่านจะไม่ฟุ้งซ่าน สำหรับวันนี้จะขอนำนิพพิทาญาณ ที่กล่าวไว้แต่วันก่อน ว่าจิตของท่านทั้งหลายที่เข้าถึงนิพพิทาญาณ ความจริงในคณะของเรา ผมจะไม่กล่าวถึงพระ จะไม่กล่าวถึงบุคคลที่อยู่ในสำนักเพราะว่ารับฟังกันวันละสี่เวลา อาจจะได้เปรียบกับบุคคลภายนอก เพราะว่าบุคคลภายนอกมารับฟังคราวละครั้งสองครั้ง เดือนละครั้งสองครั้งแล้วก็กลับ บางราย หลายๆเดือนจะมาสักครั้งหนึ่งแล้วก็กลับ แต่ว่าท่านนั้นหลายเหล่านั้นแม้แต่เพียงเด็กอายุ 14-15 ปีซึ่งเป็นเด็กหญิง เธอก็มีอารมณ์เข้าถึงนิพพิทาญาณ คำว่านิพพิทาญาณแปลว่าความเบื่อหน่ายในชีวิต มีบางคนจนกระทั่งไม่อยากจะคิด จะมีชีวิตต่อไป เมื่อพูดถึงอารมณ์ใจที่จะต้องทรงอยู่ ถึงด้านสามีหรือลูกน้อยเล็กๆเธอก็หลั่งน้ำตากล่าวว่าเบื่อ นี่อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นอันว่าท่านผู้นั้นปฏิบัติเข้าถึงความดี เป็นที่น่าสรรเสริญอย่างยิ่ง แต่สำหรับนิพพิทาญาณในจุดนี้ถ้าว่าบังเกิดขึ้นกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงระมัดระวังใจให้ถึงที่สุด อย่าพยายามทำอัตตนิบาตกรรมคือการฆ่าตัวเอง มันเป็นโทษเพื่ออารมณ์จิตจะเศร้าหมอง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู ได้แนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทมีภิกษุเป็นต้น ให้รู้กำลังใจของตนว่าร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายมีสภาพโสโครกสกปรก ไม่มีอะไรน่ารักไม่มีอะไรเป็นท่าที่น่านิยมชมเชย เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำอย่างนี้ปรากฏว่าบรรดาภิกษุทั้งหลาย พากันเบื่อหน่ายในร่างกายของตน เมื่อลับตาองค์สมเด็จพระทศพลแล้วเพราะอาศัยที่เธอเบื่อหน่ายคือเกิดนิพพิทาญาณ เห็นว่าขันธ์ห้าคือร่างกายสกปรก ขันธ์ห้าคือร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ จะต้องปรนเปรออยู่ตลอดเวลา กินเท่าไรไม่รู้จักอิ่ม ถ่ายเท่าไรไม่รู้จักหมด ร่างกายมีแต่การทรยศไม่ซื่อสัตย์สุจริต บรรดาพวกพระทั้งหลายเหล่านั้นจึงพากันคิดว่าร่างกายมันเป็นโทษ ร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์ เบื่อหน่ายในร่างกายจ้างปริพาชกให้ฆ่าตน ว่าเธอจงเอามีดฟันคอพวกเราเมื่อเราตายแล้วจงนำบริขารเหล่านี้ไป เป็นเหตุให้ปริพาชกคนนั้นฆ่าพระเสียมากมายหลายสิบท่านด้วยกัน ต่อมาความเรื่องนี้ทราบถึงองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้มีพระพุทธบัญญัติทรงห้ามบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายทำอัตนิบาตกรรม คำว่าอัตนิบาตกรรมคือการฆ่าตัวเอง ถ้าใครทำอย่างนั้นทรงปรับเป็นโทษ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์จิตมัวหมองอย่างนั้นไม่ใช่จะไปนิพพานได้ เพราะกำลังใจไม่ได้บริสุทธิ์คิดเบื่อหน่ายเห็นว่าร่างกายเป็นศัตรูอารมณ์มันก็เศร้าหมอง ทางที่จะไปใกล้พระนิพพานอยู่แล้วกลับเลี้ยวลงมาหาความเศร้าหมองของจิต อย่างนี้อาจจะหลั่งไหลไปสู่อเวจีมหานรกก็ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนำบรรดาภิกษุทั้งหลายว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อท่านปฏิบัติร่างกายของท่าน พิจารณาร่างกายของท่านขยายออก กระจายออกคือพิจารณาอันดับแรกเป็นธาตุสี่ ว่าร่างกายของเรานี้เป็นธาตุดินธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำมันประกอบเข้ามาเป็นร่างกาย เรามีความเข้าใจว่าร่างกายเป็นแท่งทึบ แต่ว่าความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ ร่างกายของเราแบ่งออกเป็นอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น ทั้งหมดนี้รวมเข้าแล้วเป็นกาย แต่ถ้าว่าร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก มันเต็มไปด้วยอนิจจังคือหาความเที่ยงไม่ได้ มันเต็มไปด้วยทุกขังคือมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข มันเต็มไปด้วยอนัตตาคือมันสลายตัวไปทีละน้อยละน้อยทุกเวลาที่คาดที่เคลื่อนไป เธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของเธอ จงอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่น อย่าสนใจในทรัพย์สินทั้งหลายจงทำลายความรักด้วยอำนาจอสุภสัญญา คือความรักในเพศ จงทำลายความโลภด้วยการตัดความอยากได้โดยการให้ทาน อย่าทะเยอทะยานในทรัพย์สิน ซึ่งไม่ใช่เป็นของดี เป็นปัจจัยให้เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร อย่าสนใจในความโกรธความพยาบาทในบุคคลทั้งหลาย ใครเขาจะว่ายังไงก็ช่างเขา เขาจะนินทาว่าร้ายว่าเราเลวถ้าบังเอิญเราเป็นคนดีก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูด ถ้าเขาสรรเสริญว่าเราดีถ้าเราเลวเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูด ความดีและความชั่วอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติเป็นสำคัญ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยใครจะว่าดีว่าเลวก็ช่างอย่าสนใจทั้งสองประการ เราปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระวิชิตมารเท่านั้นเป็นพอ นี่เป็นอนุว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ต่อไปองค์สมเด็จพระจินสีก็กล่าวว่าท่านทั้งหลายจงอย่ามัวเมาในชีวิต จงอย่าคิดว่าเราจะมีชีวิตตลอดไปถูกได้การนาน เพราะว่าชีวิตและร่างกายของเรานี่นั้น ไม่มีอะไรเป็นความสุขมันมีแต่ความทุกข์ มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน แต่ว่าเมื่อท่านทั้งหลายพิจารณาอย่างนี้แล้ว ก็จงพิจารณาเห็นว่าร่างกายที่นี่ถ้าหากว่าความเบื่อหน่ายมันเกิดขึ้น เรียกว่าเรากระจายออกแล้วจงรวมเข้า คิดถึงว่าถ้าร่างกายของเรามันยังไม่หมดอายุขัยเพียงใด จงอย่าด่วนทำลายมันเสียให้มันทรงอยู่อย่างนั้น แต่การทรงอยู่ของร่างกายถึงแม้ว่าจะเป็นทางมานำมาซึ่งความทุกข์ แต่ถ้าว่าถ้าจิตใจของเรามีความสุข ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่มีความสกปรกมีความไม่จีรังยั่งยืนอยู่นี้ ที่เราอาศัยอยู่นี้มันสกปรกจริง มันเป็นทุกข์จริง คือมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายไปในที่สุด เราจำจะต้องบริหารร่างกายก็จริงแหละแต่ที่ว่าอย่าเพิ่งทำลายมันเสีย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าจิตใจเราเกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่าย ตอนนี้กำลังใจของเรายังไม่ถึงความเป็นพระอรหัตผล ที่ว่ายังเป็นคนผู้ทรงฌานมีวิปัสสนาญาณพอสมควรเท่านั้น กำลังใจของเราจะทรงให้ดีจริงๆต้องน้อมใจของเรานี้ฝึกไปด้วยปัญญา พิจารณาหาความจริงจิตตั้งอยู่ในสังขารุเปกขาญาณ นั่นก็คือมีอาการวางเฉยตามสภาวะของสังขารคือร่างกายและทุกสิ่งทุกอย่างในโลก มีความรู้ตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจัง คนก็เป็นอนิจจัง สัตว์ก็เป็นอนิจจัง วัตถุในโลกก็เป็นอนิจจังคำว่าอนิจจังแปลว่ามันไม่เที่ยง เรารู้ตามความเป็นจริงของมันว่ามันไม่เที่ยง ในเมื่อมันไม่เที่ยงเรายอมรับนับถือความไม่เที่ยงของมัน มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหาอะไรเที่ยงไม่ได้ แต่ว่าเมื่อมันไม่เที่ยงเราก็ทำใจของเราให้เที่ยง ทำใจของเราให้เที่ยงมันเที่ยงตรงไหน เที่ยงที่มีความรู้สึกตามกฎของธรรมดาอยู่เสมอ ว่าร่างกายก็ดีวัตถุธาตุก็ดีที่เกิดมาในโลกนี้มันไม่เที่ยง มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความแปรปรวนไปในท่ามกลาง มีการแตกสลายตัวไปในที่สุด สภาพของมันเป็นอย่างนี้ เมื่อสภาพของมันเป็นอย่างนี้เราก็ทรงจิตให้เที่ยงมีความรู้สึกอยู่เสมอ ว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมันก็ค่อยๆคลานเข้าไปหาความเสื่อม หรือเรียกว่าคลานเข้าไปหาความตายเข้าไปทุกขณะจิตทุกเวลา แต่ภาวะของร่างกายนี้จะต้องประคบประหงมมันด้วยอาหาร ด้วยยารักษาโรคด้วยอาภรณ์เป็นเครื่องปกคลุมกาย มีบ้านเรือนจะต้องอาศัย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ใจของคน ที่เรามีความจำเป็นจะต้องรับสัมผัสก็คือทั้งอารมณ์ความชมและความติ เป็นอันว่าเรารู้ใจมันมาหมด ว่ารู้เท่าทันมันเสียให้หมด ว่าปกติของโลกก็ดี ปกติของชาวโลกก็ดีไม่มีอะไรจริงจัง คำว่าไม่เที่ยงก็คือไม่จริงจังร่างกายของเรามันเป็นร่างกายของเราก็เป็นของเราไม่จริง ไม่ช้ามันก็พัง อาการป่วยไข้ไม่สบายเป็นของปกติของร่างกาย ความแก่เฒ่าเป็นปกติของร่างกาย การสัมผัสอารมณ์ที่เราชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างเป็นธรรมดาของอารมณ์ของชาวโลก เมื่อเราเกิดมาแล้วมีกิจที่จะต้องทำในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นบุคคลใต้บังคับบัญชาของครอบครัว เราปฏิบัติตามหน้าที่ให้ครบถ้วน แต่ว่าเราไม่ทุกข์ ท่านบอกว่าชราปิทุกขา ความแก่เป็นทุกข์ ไอ้ที่มันจะทุกข์ได้เพราะใจเราเข้าไปยึด ถ้าเราวางเป็นสังขารุเปกขาญาณคำว่าสังขารุเปกขาญาณแปลว่าความวางเฉยในขันธ์ห้าในสังขาร ในเมื่อมันจะแก่ก็เชิญแก่เพราะเรารู้ว่ามันจะแก่ เมื่อความแก่เข้ามาถึงจริงๆเราจิตใจเราก็เฉยไม่มีทุกข์ ไม่มีทุกข์ตอนไหนตอนที่เรียกว่ามันจะแก่ก็แก่เพราะเรารู้ว่ามันจะแก่ เมื่อความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาถึงมันเป็นความทุกข์ ถ้าเราไปยึด ตอนนี้ถ้าเรามีสังขารุเปกขาญาณความวางเฉยเรารู้อยู่แล้วว่าร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดต้องป่วย ในเมื่อมันป่วยเข้ามาจริงๆเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา รักษาหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมัน เราก็รักษามันไปตามหน้าที่เป็นการระงับเวทนา ทุกขเวทนาเกิดขึ้นจากการป่วยไข้ไม่สบายก็ดี เกิดขึ้นจากความ หิวความกระหายต้องการในอาหารก็ดี ทุกขเวทนาเกิดขึ้นจากความหนาวความร้อนก็ดี เราไม่วิตกกังวล เฉยเพราะถือว่าธรรมดาของร่างกายเป็นอย่างนี้ ต่อมาเมื่อความตายจะเข้ามาถึงใจก็เฉยมีอารมณ์ใจสบาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราทราบแล้วว่าร่างกายมันจะตาย เป็นอันว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีอารมณ์ใจเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณ มันก็มีการวางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นไปตามสภาวะของขันธ์ห้าคือร่างกาย ใจก็เป็นสุข เมื่อจิตใจของเราวางเฉยในขันธ์ห้าเส้นได้แล้วมันก็เฉยข้างภายนอกทั้งหมด ร่างกายของใครจะพังที่เป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรักใจเราก็เฉยเพราะมันเฉยในร่างกายของเราได้แล้วนี่ กายของบุคคลอื่นที่เราจะเห็นว่ามีความสำคัญกว่ากายของเรานี่มันไม่มี องค์สมเด็จพระจินสีทรงกล่าวต่อไป ว่าบุคคลที่มีกำลังใจเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณมีอารมณ์จิตเป็นสุข สุขตนไหนที่เห็นยอมรับนับถือกฎของธรรมดาแล้วจิตก็เฉยในกามารมณ์คือความรักในเพศ คือเฉยในรูปสวยเสียง เพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเฉย ทำไมจึงเฉยเห็นว่ามันสกปรกเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ก็จะไปสนใจอะไรกับมัน แล้วก็เฉยในความโลภอยากจะร่ำรวย ประกอบอาชีพในทางทุจริตคิดไม่ชอบไม่ถูกตามระบอบของพระธรรมวินัย ไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของใครหามันได้เท่าไรพอใจเท่านั้นด้วยความสุจริต ไม่เป็นมิจฉาวิมนิชชาคือหาเลี้ยงชีพโดยไม่ชอบธรรม เฉยในความโลภเพราะมันเฉยในร่างกายมันก็เฉยในความโลภได้ ถ้าเฉยในร่างกายมันก็เฉยในความโกรธได้เพราะคนที่เขาจะด่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเขาด่ากายเขาว่ากายเขานินทากาย เมื่อเราไม่สนใจในกายจิตใจเราก็สบายมีความสุขอยากจะด่าก็เชิญอยากจะว่าก็เชิญ และคนที่ด่าที่ว่าเรานี่ไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร ไม่มีอะไรเป็นสรณะพอที่เราจะยอมรับฟังได้ตามด้วยความเชื่อถือ เราเฉยได้เพราะเห็นว่าคำนินทาว่าร้ายไม่เป็นประโยชน์ สรรเสริญก็ไม่เป็นประโยชน์ นินทาก็ไม่เป็นโทษเพราะเราไม่ยอมรับ และเราก็เฉยในการยึดมั่นถือมั่นในสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกทั้งหมด ปรากฏว่าเราไม่ยินดียินร้ายในเรื่องอะไรทั้งหมดจิตมันก็เป็นสุข ในเมื่อจิตเป็นสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีกล่าวว่าเราเป็นพระอรหันต์ อรหันต์แปลว่าเป็นผู้ไกลจากกิเลสไกลจากความเกาะในอารมณ์ทั้งปวงในขันธ์ห้าของร่างกายของเรา ขันธ์ห้าคือร่างกายของบุคคลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหมด นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต จงกำหนดจิตทรงอารมณ์ไว้อย่างนี้เป็นปกติความสุขจะเข้ามาถึงท่านนั่นก็คือพระนิพพาน เอาละสำหรับวันนี้เวลาการที่จะแนะนำกันก็หมดเสร็จแล้วก็ขอยุติก่อน ขอสาวกขององค์สมเด็จพระจินวร จงทรงอารมณ์ใจตามที่กล่าวมาแล้วนี้ในอิริยาบถทั้งสี่ จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ ให้เป็นไปตามอัธยาศัยของท่านจนกว่าจะถึงเวลาการอันสมควรสวัสดี